แพทย์ยังยืนยันอาการล่าสุดและของเอส กันตพงศ์ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่หลายคนก็ให้กำลังใจติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคิตตี้ นิติน่าภรรยาของพระเอกดังเอส กันตพงศ์ก็ได้โพสต์คลิปและเล่าถึงรายละเอียดและทางการป่วยของสามีที่ให้เป็นครั้งแรกหลังจากพระเอกหนุ่มอย่างวูบหมดสติท่ามกลางงานที่อีเวนต์และเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา 11 วันแล้ว โดยคิตตี้ คริสติน่าก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดของเอส กันตพงศ์และก็ยังอยู่ในวิกฤตและระบุว่าสวัสดีค่ะทุกวันนี้ฉันก็อยากจะมาอัปเดตอาการของคุณ เอส กันตพงศ์ที่ผ่านมาและฉันทางด้านครอบครัวก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของคุณเอสเนื่องจากทางด้านครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากอาการของคุณเอสก็ยังอยู่ในวิกฤตพวกเราก็เสียใจและกับหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและอย่างหนักและส่วนว่าเรนติน่านั้นก็ร้องไห้เรียกหาพ่อตลอดเวลาดิฉันก็พยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อลูก
ตกเลยตกเลยตกเลย
แต่ตอนนี้ดิฉันก็คิดมันก็ถึงเวลาที่จะฉันก็กับครอบครัวที่จะออกมาและบอกรายละเอียดทั้งหมดของคุณเอสที่ฉันก็รู้ว่าทุกคนกำลังใจรอฟังข่าวดีอยู่แต่ในตอนนี้ก็ยังข่าวดียังไม่มีและไม่มีข่าวดีเลยเพราะว่าอาการของการป่วยของ
ตกเลย ไฟนี่แม่งไม่เสถียร
เขาก็ยังอยู่ในวิกฤตแต่ฉันก็พร้อมที่จะเปิดใจและพูดคุยกับเกี่ยวกับสถานการณ์ ในตอนนี้ที่มากขึ้นอย่างทุกคนที่ทราบกันว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้สามีของดิฉันก็ไปทำงานเป็นพิธีกรในงานและที่ช่อง 7ที่สยามในขณะที่เขานั้นกำลังจะทำงานและหัวใจของเขาก็ได้หยุดเต้นกระทันหันและก็ได้รับการทำการปั๊มหัวใจฉุกเฉิน และนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้ชิดที่สุดและก็ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยเหลือชีวิตและซึ่งในเวลาต่อมานานกว่า ที่หัวใจของเขาที่จะกลับมาเต้นอีกครั้งได้รับและประมาณ 19 นาที ที่สยามแต่ทั้งหมดในใช้เวลา 45 นาทีเป็นปั๊มหัวใจรวมที่รวบรวมฉุกเฉิน ฉันก็ต้องขอบคุณทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ฉุกเฉินที่ไม่ยอมแพ้ในการช่วยเหลือชีวิตของคุณเอสและพยายามในพี่ยาช่างแต่งหน้าขอขอบคุณที่เขาตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลใกล้ที่สุดและเพื่อช่วยเหลือเขาตัดสินใจแบบนี้น่าจะช่วยเหลือชีวิตเอส แต่ตอนนี้เขาก็ได้รับการรักษาโดยแพทย์ก็ระบุว่าอาการของเขาก็ยังอยู่ในวิกฤตและมีการ แพทย์ที่ซ่อนหัวใจ และวันก่อนก็ยังหัวใจของเขาก็ยังมีปัญหาอีกครั้ง และแพทย์ก็ยัง ได้ทำการช่วยเหลือไว้อีกครั้ง และซึ่งในเบื้องต้นทางด้านแพทย์ก็ยังรักษาคุณเอสได้ออกมายืนยันว่าเขาก็ยังมีอาการหัวใจอักเสบ และแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าอะไรที่ได้มากกว่านี้นั่นเอง และเนื่องจากอยู่ใน การรักษาขั้นตอนของการรักษาอยู่ในแพทย์ก็ได้ชี้แจงว่าต้องเฝ้าดูอาการวันต่อวันของคุณเอสแบบนี้วันต่อวัน ซึ่งแพทย์ก็หายังสาเหตุไม่ได้อย่างชัดเจน และหาแนวทางการรักษาไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาอยู่ตัวอยู่ที่ห้อง ICU นานแค่ไหน แต่ก็จะฟื้นตัวเต็มที่ได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ฉันก็อยากจะขอขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งหมดที่เราได้รับจากบรรดาคนที่เกิดขึ้น และฉันก็อยากขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วยเหลือสามีของดิฉัน โดยเฉพาะช่อง7ที่ช่วยเหลือและดูแลเอสทั้งเรื่องการรักษาและให้กำลังใจอย่างเราเรื่อยๆ เหมือนเป็นครอบครัวเราและรักตัวเอง และเพราะเอสนั้นทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเสมอเพื่อช่อง7โดยมาตลอด และเอสก็รักงานตัวเองมากๆนั่นเอง แต่ก็ล่าสุดสุดท้ายของคุณเจ้าหน้าที่ที่ทางทีมแพทย์รักษาและคุณเอสอย่างเต็มที่และแฟนคลับที่เพื่อนๆทุกคนส่งกำลังใจมาให้ยังไงเราก็ขออยู่เคียงข้างเอสตลอดไปสู้ด้วยกันนะคะ และก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเอสกพงศ์เป็น ขอให้หายไวๆด้วยนะคะ